สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่พากันอย่างเนาะบานนี้ พี่น้องทีมเวทีที่ไม่ใช่เวที ทีมจอพี่น้องครับทีมเวทีเดี๋ยวเมื่อกี้คนบางส่วนพี่น้อง มาซอยกันตั้งเวที พากันตั้งเป็นยังไงพี่น้องโปรดติดตามเด้อ บ่าวตุ้ยกับนี่อย่าง นี่ครับ เรียบร้อย มาฝากทีมงานครับ 2 4 6 ห้องยาข่อย ห้องยาข่อยคือนับ10 คน11 คนถึงจะ ให้เดียว ของผมนี่แหละมาให้กำลังใจกันตัว นี่ครับ เอาคนหนึ่งเนี่ยเจ้าไปข่อยบ่ได้กินน้ำ ไปนับเอาไปเขาเลยข่อยนับ10แม่ เอา บ่มีไผดอกข่อยนี่ละสนับสนุนซอย
ขอบคุณครับบ่าวตุ้ยครับ
ผู้ลังคนมีแต่เสียไล่สดก่อนมาทำโอ้ยบ่ไหวดอก
กินก้อนไล่สด
เอ้ยบ่ดอกอันนี้ก็อันนี้เงินเจ้าของแหละบ่ยากดอกกันได้เพราะว่าแม่ไปกรุงเทพกรุงยาแหละเพิ่นให้มา แบ่งกันไปเฮาข่อยบ่ได้กินน้ำดอกข่อยนับผิดคน โอ้ยเนาะ
คุณหลายๆครับ
สู้ๆเด้อ
ครับสู้ครับ
สู้เด้อเจ้า <laughs> เมื่อนั้นเก็บมาทั้งวงมื้อนั้นนะ เที่ยงดิป่ะ
ครับประมาณนั้นแหละ
เห็นข่าวมาเก็บมาเที่ยงโอ้ยพี่น้องเอาตามนั่นแหละเจ้าเอามาอีกเด้อ
เดี๋ยว มีหมู่
เอามาเลยเอามาหลาย
หมู่
ๆมาจากคนล่ะ
มีคนมีประสบการณ์อยู่ส่วนนี้
กี่คน
หมู่ว่า3-4 คน
เอ้ยเลย เอามาหลอดมาหลอด
เพิ่นบอกว่าเด็กยโส เคยมีประสบการณ์อยู่
เอามาเอ็ดเวทีอย่างเดียว
มาคนมาหาคนเฮ็ดจอไหม
เออบ่ยากดอกบ่ยากดอก
ยกทีมไปตั้งเวทีเหมือนนะ
เออเอาซอยกันไปน้องนิ่มจอ
แห้งเดียวนะ ไปแห้งเดียวนะ
นี่ครับพี่น้อง ให้ร่างใจกันตัว อันที่เพิ่นตั้งเพิ่นเฮ็ดหยังเนี่ยข่อยบ่ฮู้เด้ เพิ่นเสียหยังครับเนี่ยบอกนะ
ซ้อม blocking ให้มันเป๊ะ
โอ้
ต่อไปมาเลย
โอ้
ซ้อมก็ขึ้นนิดหน่อยจำ blocking
แม่นมันถูกต้องอันนี้มันถูกต้องนั่นแหละ ว่าเป็นสวนสนามเข้าใจอยู่อันนี้เข้าใจคนลูก เอา พี่น้องครับพ่อแม่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อนี่ครับได้มากผมกันนี่นะครับมา เพื่อทีมงานนี่นะครับเนาะ สนับสนุนได้มากครับพี่น้องขอบคุณหลายๆไปกรุงเทพง่ายกับพ่อแม่ป้อนให้แหละ นี่ครับ เฮ็ดไปเรื่อยครับ นี่ครับ พากันกินข้าวไปเนี่ย ผมมีอย่างกินมันวะ เป็นตาซอยจูได้เนาะ มันบ่มีคนลาบคือเก่าแหละ นี่ครับเอานี่ก็แบ่งกันไปพี่น้องไอ้บ่าวตุ้ยครับ ให้เพิ่นเอ็ดกันไปน้องเนาะ ได้แล้วบ่เอ็มร้อยพลาดได้ไป ได้เอ็มร้อยไป เอาอยู่ใส่เอางานเขามาให้เราแม่นบ่ หมามาให้แล้วเนี่ย อยู่ใส่ล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
นั่นเอาไปเอาไปเด้อ นั่นห้าขวดใช่ไหม พอตัวห้าขวดก็พอดีตัวทั้งหลังเนี่ย พอดีตัวส่งให้ไป เอานี่ครับ สู้ๆ อันนี้บ่มีบ้านฮักมีไผได้นี่ข่อยได้นี่ข่อยได้เนี่ย แม่นตุ้ยตุ้ยให้ได้นี่ข่อยเอาให้ ข่อยสนับสนุนซอย ให้ร่างใจ เมื่ออยู่รังสิตบ่ได้กินฮอดเขาโอ้ยหลอดบัดเลยบ่มีลุกก็บ่ได้ ปวดกระดูกกระเดี่ยว นี่ครับ เพิ่นตั้งเพื่อว่าบ่สิจัดบ็อกซิ่ง ให้มันเป๊ะพี่น้อง พี่น้องแบบนี้ล่ะ สุดยอดแล้ว มาเด้อผู้ใดอยากมาเพิ่นรับบ่อั้นมาโลด ให้มีพี่มีน้องมีแบบอยากมาสู่งานไปนำกัน มีประสบการณ์บ่มีบ่อย่างมาโลดพี่น้องเพิ่นรับบ่อั้น มากันหลายโลด ห้าคน10คนก็มาโลด เพิ่นรับเบิดแหละมาโลด ทักหาบอโจหรือว่าบอโจกับพ่อแต้มก็ได้พี่น้อง มาโลด ห้าคน10คน20คนก็มาโลดเพิ่นรับบ่อั้นมาโลด ซอยกันไปเลยพี่น้องยามนี้ หน่อยพี่น้องใหญ่พี่น้องไม่พี่บอกไปเลยครับ มาพ่อสงกรานต์พ่อหาคน10คนเก่าคน10คนประมาณนี้พี่น้อง อย่างน้อยต้อง15เนาะ ใจอันนี้มีแต่ทีมจอบส่วนหนึ่งนะพี่น้องทั้งเบิดได้จอที่บกี่คนครับพี่น้องเนี่ย มาซอยกันนะครับส่วนหนึ่งเพิ่นก็กลับไปชัยภูมิเนาะน่าจะมี เฮ็ดนั่นนี่เนาะอะไรบ่ได้มากก็เลยทีมจอบ บ้านเนี่ยครับ ขอกำลังใจหลายๆพี่น้องเลยให้ทีมงานเบื้องหลังเฮาอย่างที่ผมว่าแหละครับ มันต้องสู้ไปนำกันมันต้องอยู่นำกันครับน้อง ให้กำลังใจกันเลยเนาะ แม่นบ่ กำลังใจล้วนๆนะครับ มีอย่างเนี้ย เบื้องหลังเฮาก็ มีงานมันก็ไปบ่ได้นะพี่น้องเนาะก็นี่นะครับ จังไดก็พ่อแม่ FC เด้ออย่าถิ่มอย่าปานเด้อครับ อยู่ไปนำกันซอยกันเด้อให้กำลังใจกันครับที่เบื้องหลังเฮา เนาะ สู้ๆนะครับมีส่ำนี้นะครับส่วนนี้เนาะ เอาคลิปนี้จากไว้ครับพี่น้องพอไหมเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official แล้วเจอกันอีกทีออกงานอีกทีกับวันที่12พี่น้องไงเนาะ เขาจะสอบอยู่นี่ประมาณ3มื้อ เนาะ นี่ครับ เอา ให้กำลังใจกันนะพี่น้องเด้อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ